มาดูหน่วยนี้นะครับ นิว PM ภาพยนตร์นะครับ ติดป้ายชื่อเลย นิว PM ภาพยนตร์อำเภอนางรองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูเครื่องเสียงทางด้านนี้ครับ เครื่องเสียงก็อยู่บนรถเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ แหม เครื่องเสียงก็ นี่ครับเต็มกำลังนะครับ นิว PM ภาพยนตร์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ลงจอกี่เมตรครับวันนี้ 16 เมตรนะครับวันนี้ ฉายดิจิตอล กี่ลูเมนครับพี่คืนนี้
ก็หมื่นครับ
ประมาณ10,000ลูเมนนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมจอ 16 เมตร นิว PM ภาพยนตร์อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเครื่องเสียงก็เริ่มที่จะติดตั้งไปแล้วนะครับบางส่วน มาดูกันครับ แหมเตรียมความพร้อมแล้วนะครับหน่วยนี้เตรียมความพร้อมแล้ว
รอไฟอย่างเดียว
เดี๋ยวรอไฟอย่างเดียวนะครับพี่เขาบอกไฟมาจะได้กระหึ่มกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูหน่วยอื่นๆบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ